เป็น ทางเลี้ยวกลับนะครับมาจาก มาจากสะพานใหม่แล้วก็มาเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับตรงนี้ เลี้ยวกลับตรงนี้นะครับ ก็ต้มชลบุรีนะครับ ต้มชลบุรี เราจะเลาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยให้ได้ดู ครับ ต้มชลบุรี โรงพยาบาลวีแคร์นะครับนี่คือโรงพยาบาลวีแคร์จะอยู่ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยโรงพยาบาลวีแคร์ โรงพยาบาลวีแคร์ โรงพยาบาลวีแคร์ เลยโรงพยาบาลวีแคร์นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นเขตโรงพยาบาลวีแคร์ พอเลยเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น แยกซ้ายนะ แยกซ้ายเลี้ยวเข้ามา ถนนพหลโยธินหกสิบสอง เดี๋ยวเข้ามาเนี่ยนะครับ รถก็เยอะด้านตรงไปก็จะทะลุที่ วัดนะครับวัด โพสพอ่าถ้าใครจะไปวัดโพสพก็เข้าเส้นนี้ได้เลยพหลโยธินหกสิบสองตรงเข้าไปเลยนะครับแต่ผมจะเลี้ยวซ้าย ชุมชนซอยสามสิบเก้า นี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาสภ.คูคตที่พักสายตรวจ นะครับ เข้ามาดูนะครับ นี่เป็นแยกหนึ่งนะครับ บ้าน เข้าแยกสองนะครับแยกสอง นี่ครับแยกสอง ตรงนี้ก็เป็น ห้องพักและตึก ตึกให้เช่า หอพัก นะครับ หลายที่เลย